งานน้อยเหรอ
ไม่ใช่งานน้อยเขากำไรบริษัทมันน้อยลงพี่ช่วงเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
เศรษฐกิจมัน
ต้องเข้าใจอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ อันไหนที่มัน save ได้เขาก็จะ save cost หมดทุกอย่างเลย
เออเออใช่
กิจกรรมอะไรต่างๆก็ตัดออกหมดประชุมอย่างเงี้ยยังสมมติประชุมเงี้ยเขายังเอาพวกผู้บริหารไปเลย
อืม
พนักงานก็ปล่อย ถ้าเป็นปกติสมัยก่อนที่ปกติเลยอ่ะไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะเราก็จะรวมกลุ่มกันเข้าห้องเข้าฮอ
อืม
ที่นึกภาพแบบประชุมใหญ่อ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่มหาชนไง ตอนนี้คือแบบ
อ๋อเป็นมหาชนด้วยเหรอ
บริษัทมหาชน
ขนาดมหาชนยังกระทบนะ
กระทบ บริษัท ก็พี่ดูอย่างล่าสุดเนี่ยไอ้กสิกรอ่ะ
อืม
เห็นข่าวไหม
อืม
กสิกรที่อ๋อข่าวล่าสุดกสิกรเขาให้พนักงานที่อายุ45 ปีขึ้นไปอ่ะ
อ๋อที่ว่าจะให้เกษียณก่อนนะนะ
ใช่ให้ยินดีให้เกษียณ มันแสดงไม่มั่นคงแล้วพี่
ใครมันจะเกษียณโอ้โห45อยู่เลย โอ้
ล้นจาก
45เกษียณนะแต่เขาให้คุ้มนะ
ให้เยอะให้เยอะ
โหใครจะอยากอยู่บ้านโอ้ย
ไม่ก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นไง
เอาเงินก้อนใช่เอาเงินก้อนมา
ให้คนที่ทำประจำออกมาทำส่วนตัวนี่มัน ตอน45นี่มันคิดหนักนะเว้ย ออกมาสัก30เงี้ยยังโอเค
คือเอาง่ายๆต้องหา อาชีพเสริมอ่ะมันก็หา
อืม ต้องหาแต่เนิ่นๆน่ะ
อาชีพที่สองอาชีพที่สามไปเลยอ่ะ
อายุไม่ค่อยได้ยิงอ่ะ จังหวะยิงน้อยอายุหาจังหวะยิงยาก
เขาเล่นกันเร็วพี่เขาเล่นกันเร็วมัน
สนามเล็กยาก
ยากยากกว่าเยอะ สนามใหญ่มันยังแบบมีเวลาคิดนะพี่แล้วก็มีเวลาเตรียม
เฮ้ยมันส่งดีนะเนี่ยอยู่ทีมอื่นเนี่ย
ไปไหน
ไอ้ธงไง
อ่า มันเลี้ยงยากพี่ มันพื้นที่นิดเดียวเองอ่ะ
อืม
มันเลี้ยงแป๊บเดียวก็ติด
ต้องเล่นโกหนูบ่อยๆ <laughs> ถ้ามาสนามแบบนี้
ใช่ เน้นคลึงบอลนะพี่คลึงบอล คลึงไปคลึงมา เกือบงานผมไม่ได้เล่นนานแล้ว
เด็กๆใน สนามโกหนูพี่มันเริ่มโตแล้วไงเดี๋ยวสัก2-3 ปีน่าจะมากันได้แล้ว
แต่ก่อนผมก็เล่น ไอ้มือหนูมาก่อนนะเล่นแบบแนวฟุตซอลอะ
มันคล่องตัวนะ
ผมจะมีแบบ skill ติดตัวมาด้วยไง
ใช่ไหมล่ะ คิดเร็วอ่ะมันจะคิดเร็วอ่ะ
ว่าเอา ไอ้คนที่ว่า คนอายุเยอะแล้ว ยากไว้ก็ไม่ทำแบบแก๊งนี้เยอะ
โหนี่พี่ไม่ได้เข้าเดือนหนึ่งเลยเนี่ยเสียอาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็เลยพี่
ไม่ได้เข้าไปเตะด้วยเลย
อ๋อ
อืม
ไม่ทำงานไม่ทำงานก็ไม่ได้
จริงผมก็อยากไปนะพระรามห้าแต่โหพี่ดูจำนวนคนดิ
ไม่ต้องทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมเห็นแล้วไม่อยากไปเลยอ่ะมันเยอะอ่ะ
ก็สี่ทีมไปจบไป
เออก็สี่ใช่
สามทีมทีมละเก้าอย่างเงี้ย
ถ้าเยอะขนาดนั้นอะสี่ไปเถอะ
ให้เราคนให้ก็ได้
สี่แล้วก็ไม่ต้องรออ่ะสามทีมแล้วรออะไรนะรอสองรอสามเงี้ย มันเสร็จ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 ใช่ไหมพี่
เออ
บางทีก็แปดแปดเก้าอ่ะผมว่าผมเห็นทุกวันอ่ะ
พวก operation หรือว่า
ลงเต็มเกือบเก้าอ่ะ
พวก on call อะไรอย่างเงี้ยสมมติพวก
โหเล่นง่ายเลย
operation หรือว่าระบบมีปัญหาให้แจ้งเตือนให้มีปัญหา engineer อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีระบบได้แล้ว
สี่คล้ายกันอย่างนี้
หลายหลายหลายอย่างมันใช้ระบบ
เฮ้ย
โอ้โหยิงอัดเลยเว้ย หน้าประตูเลยเว้ยเฮ้ย แม่ง
แต่แล้วเขายังอยู่ จังหวะมันหมดแล้ว
ไอ้ตัวแม่งโหดว่ะยิงตัวลอยอ่ะ
เออ ทำไมอยู่ทีมนี้มันโหดวะ
ว่าแต่พวกแบบมันหนึ่งแล้วเนี่ย จะโดน
โอ้ย
เฮ้ยผมเห็นพี่ทำอะไรไอ
อ๋อทำโฆษณาไง
โอ้ยังโหดใช้อะไร Google Video วะ ใช่ไหม
VO Kling ChatGPT ก็หลายสองสามตัวอย่างน้อยนะ
เห็นแล้วแหละ พี่ขั้นตอนแล้วขั้นตอนเป็นยังไงนะพี่
Photoshop
เดี๋ยวนะขั้นตอนแรกคือพี่
Photoshop ด้วย
gen ภาพก่อนใช่ไหม gen ภาพก่อนแล้วก็เอาภาพอ่ะเป็นซีนใช่ป่ะแล้วก็ทำเป็นวิดีโอ
ใช่
แล้วก็เอาเป็นสคริปต์
ต้อง โคลนเสียงด้วยเอาเสียงเจ๋งๆมาใส่
อ่าไอเรื่องเสียงเนี่ยผมยังไม่ได้ศึกษาเลย
เสียงอะไรก็ได้แหละมันมีเยอะแยะเสียงธรรมดาก็ได้
อ่าไอแอปที่เกี่ยวกับเสียงใช่ไหมพี่
ใช่แต่โคลนเสียงก็เจ๋งดีนักพากย์แบบมืออาชีพอ่ะ ไม่รู้ผิดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วเล่นประมาณนี้แหละ
แต่ว่ามันไม่หมายถึงเอาโคลนเสียงเข้ามาใช้อ่ะไอ้โฆษณาที่มันตลกตลกที่มันทำเสียงเรียบๆอ่ะ
อ่า
ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อเราต้องเอาเสียง อัพไปใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค
เน้นเน้นอัพเสียง
อัพเสียงเสร็จแล้วก็
หรือไม่ก็ทำสำเร็จรูปมาเลยก็ได้ แต่
อัพเสียงเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความไปเอาข้อความจาก ChatGPT มาใส่
อ่า
ด้วยใช่ไหมโอ้โห โอเคโอเคผมพอเข้าใจขั้นตอน
มันมีเสียงสำเร็จรูปให้ก็ได้เลยก็ได้นะไม่ต้องโคลนเสียงก็ได้แต่ว่าพี่ชอบเสียงในโฆษณาแบบนิ่งๆอ่ะ
อ่า
มันโฆษณาตลกอ่ะ
เอาเงินจากกองประมาณ3 ล้าน
เหมือนไอ้นี่อะไรวะที่มันสแน็คแจ็คอ่ะ เออไอ้คนภาคอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เสียงโฆษณาไอ้เสียงสารคดีสัตว์โลกน่ารู้อะไรพวกเนี้ยเสียงหล่อๆหน่อยอ่ะอย่างนั้นอ่ะ ใส่แล้วมันดู
เจ๋งดีว่ะ
ดู ดูชอบอ่ะไม่เหมือนเสียงทั่วไปไง
พี่ไม่ทำเป็นในนี่ไปเลยเหรอ่ะทำเป็นเรื่องราวลง YouTube เลยอ่ะ ไม่ work เหรอ
อ๋อไม่ มันพี่ว่ามันต้องเสียตังค์จ้างโฆษณาด้วยถึงจะได้ผลนะ อันนี้เป็นเพิ่งเริ่มต้นไงโอ้ย ใช้จ่ายเยอะนะ ปีนึงก็
หมายถึงว่าลง
โอ้ยหลายตัวนะมา
หมายถึงว่าลง ad หรือว่า
ไม่ถึงว่าไอ
โปรแกรม
AI ที่เราใช้ต้องเสียตังค์นะ
อ่า
ถ้าเรา
โอเคโอเคนึกออกแล้ว
ทำจริงจังอ่ะหลายตัวนะ
คือพูดง่ายๆตัวฟรีมันใช้ได้ไม่เต็มที่
ใช่
อ่าโอเค
ไม่เต็มที่ไม่เท่าไหร่คุณภาพที่ได้ออกมาไม่ดีด้วยไม่มันไม่100%ด้วยไง เอ้ยมันไม่90%อ่ะมัน 70% อย่างเงี้ย
โอ้ยรวมๆกันก็เยอะอยู่นะ
โอ้ยไงมาแค่
ก็แค่อ่า
มาร์คเจนนางแบบมาแล้วเอาสินค้าของมาร์คให้นางแบบถือเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย โอ้โห
ไม่เคยทำเลยแต่พอรู้วิธีไม่เคยทำ
ให้เขาถือบางทีเขาก็มือแบบไม่สมประกอบมาถืออะไรเงี้ยมือใหญ่อะไรเงี้ย
นิ้วไม่ครบ
เอออะไรประมาณเนี้ย
นิ้วไม่ครบอะทำบ่อย
โอ้ทำทั้งสี่ครั้งอ่ะถือให้มือเบอเริ่มเลย ต้องตัดต่อใน Photoshop อีกทีนึง แต่ก็สนุกดี แม้ถ้าเราใช้พวกไอ้พวกอะไรนะ 3D Max อะไรพวกเนี้ยมันจะโหแม่งศึกษาเป็นปีอ่ะ
เนี่ยผมว่าผมจะศึกษานี่ AI Automation รู้จักปะมันคือทำระบบ AI ที่ช่วย มันเป็นผู้ช่วยอ่ะส่วนตัว
เออ
เออ น่าลองเพราะว่ามันเข้ากับการทำงานของผมไง
อ๋อต้องศึกษาแหละ อะไรก็ได้อ่ะ มันไม่ถ้าเราศึกถ้าเราใช้มันยังไงอ่ะใช้งานยังไงอ่ะ
ก็เหมือนคล้ายๆบอทอ่ะนะอารมณ์เหมือนบอท
ให้ช่วยคิดงานให้อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ สมมติเอาง่ายๆสมมติจะส่งเมลสมมตินะทำงานส่งเมลเงี้ย
เออ
แล้วก็เหมือนสร้างบอทขึ้นมาส่งเมลให้เรา
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก AI automation ประมาณนั้นเหมือน
บอกว่า
ทำหน้าที่แทนเรา
แล้วจะบอกมันยังไงพิมพ์บอกเหมือนกันใช่ปะ
ใช่เราต้องใส่คำสั่งเข้าไปมันก็ทำแทนเราคล้ายๆบอทอ่ะพี่เคยเล่นเกมป่ะ
เออเออ
อารมณ์บอทอ่ะ
อ๋อตั้งเวลาไว้ไงเหรอ
มันทำได้มากกว่านั้น
หรือไงอ่ะ อ๋อหรือบอกไปเลยว่าถ้างานนี้เสร็จให้ส่งให้อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะเนาะ
ที่เขาคิดกันนะ
อืม
ที่ลองดูลองไป search ดูผมว่าสนใจอยู่แต่ว่าจะลองศึกษาดู
อืม อืม